กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุท คงเทศครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์พาไปรับประทานอาหารกันในที่ต่างๆอยู่มากมายหลากหลายที่ทีเดียวนะครับแล้วในตำรับต่างๆเนี่ยบางทีมันไม่ใช่เพียงแค่ทำให้เราได้รู้จักอาหารหลากชนิดเท่านั้นนะครับแต่ทำให้เราได้เดินทางท่องเที่ยวกันไปกับอาหารมื้อนั้นๆในหลายๆที่เลย
อืม ค่ะ
เพราะว่ามีหลากหลายเมนูมากนะครับที่เป็นของเฉพาะที่เฉพาะถิ่นพอ
อืม
เราได้ชิมหรือว่าเราได้รับทราบเรื่องราวเนี่ยมันเหมือนกับพาเราไปสู่ท้องที่นั้นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพูดถึงเรื่องของเครื่องปรุงเครื่องวัตถุดิบอะไรต่างๆที่เป็นของประจำท้องที่เนี่ยมันยิ่งมีคุณค่าใหญ่เลยนะครับเพราะว่าของบางอย่างมันปลูกที่อื่นไม่ได้มันจำเป็นต้องปลูกในที่ที่ดินร่วนซุยต้องปลูกในที่ที่ดินเค็ม
ค่ะ อืม มีความชื้นแบบนี้
ความชื้นแบบนี้งั้น
อืม
มันพอมันไปที่อื่นไม่ได้เนี่ยการชิมอาหารที่ทำจากวัตถุดิบเหล่านั้นก็เหมือนกับการพาเราไปท่องเที่ยวนะ ณแหล่งนั้นนะฮะ
ใช่ ค่ะ
แต่ละวัตถุดิบเนี่ยปลูกต่างที่กันก็ให้รสชาติต่างกันให้กลิ่นต่างกันให้อารมณ์ที่แตกต่างกัน
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอาหารมันไม่ใช่แค่อาหารอาหารมันยังมีความลุ่มลึกอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับก็ฝากคุณผู้ฟังไว้ว่าเวลากินอาหารครั้งต่อไปเนี่ยลองพิจารณาอาหารที่กินว่าวัตถุดิบที่เขาเอามาใช้เป็นยังไงเครื่องปรุงต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าตัวสมุนไพรมีไหม
อืม
แล้วก็ถ้ามีเนี่ยมันให้ผลอะไรกับร่างกายของเราเพราะแต่ละคนที่รับประทานไปก็ให้ผลไม่เหมือนกันอีกฮะ
ค่ะ ใช่
เพราะแล้วแต่ว่าคนมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟอันไหนพร่องอันไหนเกินอะไรเนี่ยถ้าหากว่ารับประทานอะไรเข้าไปแล้วมันก็จะมีผลที่แตกต่างกันไป
อืม ค่ะตอนนี้มีรายการ
แบบนี้
ที่ เขาบอกว่าให้รับประทานอาหารตามธาตุด้วยนะคะ
ใช่ฮะใช่
อืม
ฟังดูมันเหมือนกับว่างมงายนะเชื่อถือเรื่องของ โชคชะตาราศีอะไรแต่ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เลยมันคือการสร้างสมดุลให้กับร่างกายนะครับตามธาตุก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเนี่ยว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เราเองหนาวบ่อยๆเป็นไข้บ่อยๆเราควรจะรับประทานอะไรที่มันทำให้เราอบอุ่นได้หรือว่าทำให้เราสบายเนื้อสบายตัวซึ่งพวกนี้สมุนไพรทั้งหลายมันช่วยได้
อืม อบอุ่นค่ะอืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งสิ้นนะครับเอาล่ะอาจารย์ครับวันนี้เนี่ยเมนูที่อาจารย์ตั้งใจนำเสนอมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ดั้งเดิมเลยผมว่ามันน่าจะ แรงบันดาลใจมันมาจากต่างชาติอยู่แล้ว
ค่ะอืม
นะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยไทยเรามีความสามารถในการที่จะนำเอาอะไรก็ตามที่เป็นของที่อื่นเนี่ยมาปรับให้เกิดความเป็นไทยได้อย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะ
อืม
นะเจ้าตัวนี้เหมือนกันตัวที่เรากำลังจะพูดถึงว่ามันมีแรงบันดาลใจมาจากต่างชาติเนี่ยมันก็ถูกคนไทยนำมาปรับจนกระทั่ง วันหนึ่งณปัจจุบันนี้ ชื่อของมันเนี่ยมีชื่อท้องที่ท้องถิ่นเป็นไทยที่ชัดเจนมากแล้วก็มีคุณภาพมากเป็นที่ยอมรับกันไปทั่วประเทศด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ
อ่า ถ้าสมมุติว่าเอ่ยชื่อปั๊บทุกคนจะต้องนึกออกเลยของไม่ใช่ของไทย
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
แน่นอนว่ามาจากจีนแน่ๆนะครับที่มาแรกๆเลยคือมาจากจีนแต่ว่าต่อมาเราก็น่าจะรู้แล้วว่ามันทำในไทยก็ได้วัตถุดิบเราก็มีเพียงพอที่จะทำได้
ค่ะ ค่ะ
ฮะแล้วเราไม่ได้ทำเปล่าด้วยนะฮะเราทำแล้วเรามีคุณภาพจนกระทั่งผมชินมากเลยกับคำว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์
เส้นจันทร์
ก็คือหมายความว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเส้นแต่ว่าเป็นเส้นที่ทำที่
จันทบุรี
จันทบุรีแล้วเขาจะว่าโอ้โหก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์มันจะอร่อยอร่อยมันเหนียวนุ่ม
ค่ะ
แบบนี้
ไม่เปื่อย
ฮะ แล้วก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์นี่แหละที่ <laughs> เป็นอีกหนึ่งการทำให้ ความเป็นก๋วยเตี๋ยวของจีนหายไปทันทีเพราะเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์มาผัดไทยปั๊บมันกลายเป็นอาหารประจำชาติไทย
ใช่เลยค่ะ
<laughs> ทันทีนะฮะวันนี้ก๋วยเตี๋ยวของเราที่เราจะมารับประทานกันนี่ใช้เส้นจันทร์ด้วยป่ะอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ
ใช้เส้นจันทร์ก็แปลว่ามันน่าจะทำกินกันอยู่แถวแถวภาคตะวันออกแถบจันทบุรี
เมนูนี้เป็นเมนูที่เป็นเมนูของภาคตะวันออกโดยเฉพาะเลย
อืม
จริงๆเราพูดถึงคำว่าก๋วยเตี๋ยวทุกคนคงชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
พอเราเวลาคิดอะไรไม่ออกเออไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเถอะ
มันครบในถ้วยเดียวในชามเดียวฮะ
ใช่ค่ะ
มีน้ำด้วยมีเส้นซึ่งเป็นแป้งนะครับ
แล้ว มีเส้นค่ะมีโปรตีนมีผัก
โปรตีนใช่ฮะแล้วก็รสชาติมันมาตั้งแต่ในน้ำก็มีรสชาติแล้ว
อืม ใช่ค่ะแล้วก็แถมยังมีการปรุงรสมีเครื่องปรุงที่ปรุงได้ตามเราชอบอีก
ฮะ ใช่
นะคะ เมนูก๋วยเตี๋ยวจึงเป็นเมนูที่ น่าทำขายนะ
อืมครับแล้วได้รับความนิยมมาเสมอๆด้วย
เป็นเมนู ใช่ค่ะน่าทำขายแล้วน่าจะขายดีด้วยนะคะ
ครับ ครับ ก๋วยเตี๋ยวของเราวันนี้นี่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่
ซึ่ง
เขาขายกันทั่วไปอยู่แล้วไหมฮะอาจารย์
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีขายในแถบตะวันออกโดยเฉพาะ
เท่านั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้เฉพาะที่ขนาดนี้
เราจะเรียกก๋วยเตี๋ยวเมนูนี้ว่าก๋วยเตี๋ยวเลียง
ก๋วยเตี๋ยวเลียงแบบแกงเลียงนี่เหรอฮะ
ใช่ค่ะใช้คำว่าเลียงเหมือนแกงเลียงเนี่ยค่ะ
อืม
เพราะลักษณะของคำว่าแกงเลียงเนี่ย คำว่าเลียงเนี่ยมันแสดงออกถึงลักษณะเฉพาะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เอ้ยโทษค่ะเป็นแกงที่มีน้ำแบบข้นขลุกขลิก
ครับ
น้ำที่มีรสชาติเฉพาะตัว
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก๋วยเตี๋ยวเลียงก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีน้ำซุป ที่ข้นและมีรสชาติเฉพาะตัวเหมือนกัน
อืมไม่ใส่น้ำเยอะ
ไม่ใส่น้ำเยอะค่ะ
ครับเปลืองนะฮะอาจารย์
มันก็น่าจะเปลืองนะเพราะว่าเครื่องปรุงน้ำเยอะมาก
อาอันนี้คือความแตกต่างของเขากับก๋วยเตี๋ยวอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเวลาบอกว่าเป็นน้ำซุปในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปก็คือเป็นน้ำซุปต้มกระดูกเท่านั้น
ค่ะ
หรือบางที่เนี่ยอาจจะมีเพิ่มเติมสมุนไพรก็เป็นสมุนไพรที่เรารู้จักคุ้นเคยกันนะครับพวก
ค่ะ
เม็ดพริกไทยเม็ดลูกผักชีอะไรอย่างเงี้ยรากผักชีอย่างเงี้ยแต่ว่าในกรณีของก๋วยเตี๋ยวเลียงนี่คือเยอะกว่านี้มากเลยเหรอฮะ
อ่า รากผักชี อ่าค่ะ เยอะกว่านี้มากเลยค่ะ
โอ้
มันมีทั้งให้ความสดชื่นจากกลิ่นต่างๆจากสมุนไพรให้ความหวานจากผลไม้
ครับ ครับ ฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ผลไม้ด้วย อุ้ย
เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวที่ใช้ส่วนประกอบของผลไม้มาเป็นส่วนเครื่องปรุงด้วย
โอ้เยอะมากเลยนี่ก็จะเป็นความโดดเด่นแตกต่างไม่เหมือนคนอื่นแน่
ค่ะแต่ว่า ใช่ค่ะตัวน้ำซุปเนี่ยจะไม่เหมือนนะคะ
ๆครับ
แต่ว่าส่วนอื่นๆก็เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไป
คือก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีเส้นก๋วยเตี๋ยว
ใช่ค่ะ
มีผักมีเนื้อสัตว์มีน้ำซุป
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าต่างกันที่น้ำซุปไปแล้วเนี่ยส่วนอื่นๆคืออะไรก็ได้
ใกล้ ใช่ค่ะใกล้เคียงกัน
ฮะ
ก็ผักก็เราก็ใช้ผักพื้นฐานที่ในก๋วยเตี๋ยวจะใส่กันค่ะก็คือถั่วงอกกับผักบุ้ง
ครับ คือใส่อะไรก็ได้หรือใส่ทั้งสองอย่าง
ก็ได้
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ครับ
นะคะ เส้นเราก็จะนิยมเส้นจันทร์เพราะมีความเหนียวนุ่มแต่บังเอิญถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าอยากใช้เส้นใหญ่
ครับ อืม
อยากจะเป็นก๋วยจั๊บ
ครับ
เอ้ยไม่ใช่เกาเหลา
ฮะ
ก็ได้
ครับ
นะคะ
คือคำว่าเส้นจันทร์น่ะเป็นที่รู้กันว่าถ้าเส้นจันทร์มันคือเส้นเล็ก
ใช่ค่ะ
เอาไปใช้มากๆเลยคือในก๋วยเตี๋ยวผัด
ใช่ค่ะ
ครับแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยคือนอกจากเส้นจันทร์มาใช้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเพื่อลวกเส้นแล้วเนี่ยเป็นเส้นใหญ่ก็ได้
ใช่ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะสั่ง
เป็นบะหมี่เส้นหมี่อะไรก็ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
อ๋อครับ
นะคะเนื้อก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวกุ้งก๋วยเตี๋ยวกั้งก๋วยเตี๋ยวปลา
อืม
อะไรก็ได้
ได้หมด นั่นหมายความว่าตัวองค์ประกอบหลักที่เราคุ้นเคยเนี่ยอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ
แต่โดดเด่นสุดนี่คือตัวน้ำซุป
น้ำซุปค่ะ
โอ้โหอย่างนี้
เพราะนั้นตัวเลือกตรงนี้
ฮะ
ถ้าสมมติว่าคุณผู้ฟังไปทำขาย
ครับ
สามารถที่จะเลือกตัวเลือกตัวนี้นะคะเดี๋ยว เป็นเนื้อสัตว์ชนิดต่างๆใช่ค่ะเส้นชนิดต่างๆ
ให้ลูกค้าเลือก ฮะ ครับ
อันนี้เป็นทางเลือก
ครับ
ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย ประทับใจ
เพราะว่าเขาอยากกินแบบไหนเนี่ยได้หมดเลยแต่ว่าสิ่งที่เขาจะต้องคำนึงถึงก็คือ
น้ำซุป
น้ำซุปมันจะไม่เหมือนใครเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ไม่ค่อยจะมีขายในกรุงเทพด้วยนะหรือในจังหวัดอื่นๆเราจะเจอแต่ภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่
เออน่าสนใจ เอางั้นอาจารย์นำเข้าเลยครับ <laughs> น้ำซุปครับ
<laughs> น้ำซุปน้ำซุป จุดเริ่มต้นก็คือเราใช้ซุปกระดูกหมูนี่แหละ
ครับ
เป็นเบสเป็นตัวน้ำซุปเบื้องตั้งต้น
คือ หมายความว่า
ต้องต้มซุปกระดูกหมูก่อน
ไม่ อ่า ครับซึ่งซุปกระดูกหมูเนี่ยมันก็จะคือต้มเล้งนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะฮะเพียงแต่ว่าไม่ใช่เล้งที่ปรุงรสชาติอย่างที่เขาขายกันปัจจุบันนี้ก็คือเอาเฉพาะไอ้ตัวเป็นกระดูกที่กระดูกเล้งอ่ะฮะเวลาไปซื้อที่แผงก็บอกเขาเลยว่าเป็นกระดูกน้ำซุป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราก็ต้มได้น้ำซุปและหนึ่งหม้อโต
อาจารย์ครับในฐานะเป็นผู้ประกอบการร้านอาหาร
ๆค่ะ
<laughs> น้ำซุปที่เราต้มเอง
ค่ะ
นานไหมครับ
นานค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ค่อนข้างนานแล้วก็จะใช้จริงๆเราจะไม่ต้มน้ำเดือดแรงต้องเคี่ยวเพื่อให้ เจลาตินเพื่อให้ความหวานที่มันอยู่ในกระดูกเนี่ย
ครับ
มันออกมาอยู่ในน้ำซุป
นี่ไง
และระหว่างที่เราได้น้ำซุปแล้วเนี่ยเราควรที่จะช้อนไขมันช้อนฟองที่มันเป็นส่วนที่
เป็นสกปรก
ใช่ค่ะ
ออกด้วย
ทิ้งเพื่อให้น้ำเนี่ยใส
ใส
ค่ะ
ตัวน้ำซุปเนี่ยตามคำแนะนำของอาจารย์คือเอากระดูกเล้งกระดูกต้มซุปเนี่ยมาใส่น้ำ ตั้งแต่น้ำยังเป็นอุณหภูมิปกติหรือเมื่อน้ำเดือดจึงจะใส่ครับ
ที่ทำส่วนตัวที่บ้านนะคะ
ครับ
ใส่ไปเลย
ตั้งแต่แรกตั้งแต่น้ำ
ตั้งแต่แรกเลย
แล้วก็ค่อยๆต้มไป
ค่ะ
แล้วก็พอเดือดแล้วเนี่ยก็หรี่ไฟให้เหมือนตุ๋น
ค่ะ
ฮะนานแค่ไหนครับอาจารย์
สังเกตดูนะคะ เราวิธีสังเกตคือพอเราใส่น้ำไปตั้งแต่ยังไม่เดือดใช่ไหมคะ
ครับ
พอมันเริ่มเดือดปั๊บเนี่ยมันจะเริ่มมีฟองที่เป็นของสกปรก
ค่ะ
เราก็ค่อยๆช้อนฟองจนกระทั่งไม่มีสิ่งที่เป็นสิ่งสกปรกขึ้นมาจนน้ำใส
ไม่เหลืออีกแล้วไม่เหลือฟองให้ช้อนแล้ว
ค่ะนั่นแหละ ค่ะ
นั่นคือใช้ได้
ค่ะ
ซึ่งเท่าที่ทำมามัน 2-3 ชั่วโมง
ใช่
ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็มีอีกหนึ่งทางเลือกเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีน้ำสต๊อกขาย
โดยประมาณ ค่ะ
เราซื้อน้ำสต๊อกมาใช้เลยได้
ไม่ได้ค่ะ
น้ำสต๊อกที่ว่าก็คือน้ำซุปที่แบบเนี้ยที่เขาแต่ว่าเขาทำมาแล้ว
เขาทำมาแล้วนะคะ
ครับ
เขามีแบบประเภทขายเป็นน้ำสต๊อกแต่ ตรงนี้ให้ระวังนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะมีการปรุงรสมา
ใช่ใช่
อันนี้เราต้องการน้ำสต๊อกที่ยังไม่มีการปรุงรส
ครับ
เป็นน้ำที่เคี่ยวกระดูกจริง
เพราะฉะนั้นแนะนำให้เคี่ยวเองเหรออาจารย์
ๆใช่ค่ะ
โอ้นานอาจารย์ <laughs> นานใช้เวลาเปลืองแก๊ส
ต้มเตาถ่านค่ะ
<laughs> เอาเป็นว่าเราบอกตำรับไปแล้วก็ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังจะ
<laughs> ตามอัธยาศัยค่ะ
สะดวกแบบไหนก็ลองดูนะครับ
เอานะคะ เดี๋ยวเราดูตำรับดั้งเดิมมันก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ อ่ะ
ถ้าหม้อใบใหญ่หม้อเบอร์32 นะคะใส่เอาน้ำสต๊อกเนี่ยน้ำซุปเนี่ยกระดูกหมูเนี่ยสักค่อนหม้อ
ครับ ครับ
นะคะ เครื่องปรุงประกอบไปด้วยที่เป็นเอกลักษณ์เลยคือเร่วหอม
เร็วเร็วเนี่ยมันเป็น สมุนไพรที่ หน้าตามันก็จะเป็นพวกสมุนไพรหัวทั้งหลายนะครับแต่ว่าโอ้โหสรรพคุณผมแอบอ่านแล้วมัน มันสรรพคุณดีงาม แตกต่างไปจากอย่างคือปกติเวลาที่เป็นพวกเครื่องสมุนไพรทั้งหลายที่เราใช้ ในการต้มน้ำต้มซุปอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
เราต้องการแค่ความหอมโดยทั่วไปนะฮะต้องการแค่น้ำมันหอมระเหยแต่ว่าคุณเร็วเนี่ยนะครับเขาใช้ชื่อคุณเร็ว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> คุณเร็วเนี่ยเขาชื่อเร็วหอมเขามีชื่อภาคภาษาจีนว่าหมักอี
<laughs> อืม
นะครับเขาจะมีสรรพคุณทางยาครับโดยที่จะช่วยแก้ไข้แก้ไอขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับและช่วยรักษาริดสีดวงทวารแต่ไม่ได้หมายความว่าเอามาใส่ต้มกินน้ำรักษาริดสีดวงทวารไม่ใช่นะอันนี้คือแล้วแต่ว่าเขาจะไปใช้ในวิธีการใดแต่ในกรณีนี้เนี่ยคือให้ทราบคุณประโยชน์ทางยาของไอ้เจ้าตัวเร็วที่ว่านี้เพราะฉะนั้นมัน
ค่ะ
เป็นยาที่มีคุณลักษณะหอมเย็น
ค่ะ
นั่นจึงเป็นเพราะอาจารย์บอกว่านี่เป็นตัวสำคัญที่ต้องใส่
ใช่ค่ะ
นั่นน่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้น้ำซุปอันนี้ชื่อว่าเลียงเพราะเลียง
คือเย็น
คือเย็นนะครับ
อืม
ใส่เร็วแล้วยังไงต่อครับอาจารย์
สัก4-5ต้น
ครับ
นะคะกระเทียมดอง
กระเทียมดอง
เอาทั้งน้ำกระเทียมดอง
ครับ
ทั้งหัวกระเทียมดองด้วย
ครับ
ประมาณ1ถ้วย
ครับ
หัวสัก5-6หัว
ครับ
ใส่ลงไปอย่างนั้นเลยนะคะไม่ต้องไปทำอะไรกับมันไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องบี้ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นครับ
กระเทียมสดอีก1ถ้วย
อันนี้คือต้องไม่มีเปลือกนะอาจารย์ครับ
ค่ะปอกแล้วนะคะตะไคร้อีกสัก5-6ต้นเอาไปทุบ
ครับ ฮะ
เหมือนเราทำต้มยำอะค่ะทุบแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อ
ฮะ บุบครับ
ค่ะสับปะรดอีกครึ่งลูก
สับปะรด
ใช่เมื่อกี้ที่บอกไงว่ามีผลไม้เข้าไปด้วย
<laughs>
อืม
สับปะรดนี่ต้องปอกไหมฮะหรือว่าไม่ต้องอ๋อต้องปอก
ปอกค่ะแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆ
อ๋อครับ
ปอกเปลือกออกแล้วก็หั่นเป็นแว่นคือเราไม่ได้รับประทานเราต้องการรสชาติจากสับปะรด
ครับ ครับ อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะก็คือกลิ่นของสับปะรดเนี่ยใส่ไปแล้วมันหอมมันหวานแต่ว่าเนื้อสับปะรดเนี่ยมันจะหวานหรือเปรี้ยวไม่เป็นไรเลย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ข่าแก่ทุบอีกสักหนึ่งแง่งใหญ่ๆใบมะกรูดสัก6-7ใบ
ครับ ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือ ดอกผักชีฝรั่ง
เป็นยังไงอาจารย์ รู้จักแต่ใบ
เวลาเราปลูกผักชีฝรั่งนะคะมันก็จะเห็นเป็นใบผักชีใบเลื่อยยาวๆใช่ไหมคะ
ครับ ใบหยักๆใช่ครับ
พอมันเริ่มต้นมันเริ่มแก่
ครับ
มันก็จะมีการแทงยอดที่เป็นก้านตรงๆเป็นก้านกลมๆเหมือนก้านกิ่งไม้ธรรมดาเนี่ยค่ะ
อืม แข็งๆขึ้นมา ฮะ
แล้วตรงปลายมันก็จะมีการแตกออกมาเป็นใบเล็กๆๆเป็นแบบดอก
อันนั้นแหละคือสิ่งที่เอามาใช้ตรงนี้
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าไอ้ที่เขาขายเพื่อการใช้ใบเนี่ยคือพอมันมีใบเต็มสมบูรณ์เต็มที่แล้วก็เอามาขายเนี่ยมันก็จะไม่มีดอก เพราะว่าเขาก็เอาใบเอามาขายแล้ว ถ้าเกิดอยากได้ดอกต้องรอให้มันแก่
อ่า ใช่ค่ะให้ต้นมันแก่
แล้วมันถึงจะมีตัวดอกนี้ขึ้นมา
ค่ะ
อันคงต้องปลูกเองแล้วมาจ้ะ
ปลูกเองค่ะส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาจะปลูกไว้เอง
ต้องปลูก อืม
นะคะอย่างที่บ้านก็ปลูกเองเหมือนกันตอนนี้ก็มีดอกเต็มเลย
เพราะว่าเกษตรกรเองเนี่ยเขาไม่รอให้มีดอกเขาก็ต้องรีบเก็บมาเพื่อเอามาขายแล้วนะฮะมันเพราะต้องการขายใบอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ตัวนี้ค่ะตัวดอกเนี่ยเป็นตัวขยายพันธุ์ด้วย
อ่าครับใช้เยอะไหมฮะดอก
ใช้ประมาณ 3-4 ช่อ
อ๋อโชคดีที่ไม่เยอะ
ค่ะและข้อสำคัญคือมันจะต้องมีเครื่องเทศที่มีลักษณะคล้ายกับผงพะโล้
<laughs> ครับ
แต่ไม่ใช่ผงพะโล้มีกลิ่นคล้ายนะคะแต่ไม่ใช่ถ้าไปทางจันทบุรีร้านขายเครื่องยาเนี่ยเครื่องยาจีนอะไรทั้งหลายก็ไปขอซื้อเขาได้ว่าขอซื้อผงหมูเรียง
ครับ ก็จะได้ตัวเครื่องเทศที่ว่านี้มานะครับไม่ได้มีส่วนประกอบที่ทำที่เราจะรู้ว่าต้องไปทำยังไงเนี่ยเราไม่รู้หรอกฮะก็ต้องไปซื้อมาอย่างเดียวเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเกิดจากไอ้พวกเครื่องสมุนไพรหลากหลายชนิดผสมกัน
ครับ
คล้ายๆกับผงพะโล้อะค่ะ
อืมครับแต่นี่คือผงหมูเหลียงนะฮะก็ได้อันนี้ใช้แค่ไหนครับ
ค่ะ ใช้ไม่เยอะอันนี้ประมาณสัก ครึ่งถ้วย
ครับ
ค่ะทั้งหมดนี้ต้มเคี่ยว
โยนลงไปในไอ้น้ำ
ค่ะ
ซุปที่เราใส่ไปค่อนหม้อนะครับ
ค่ะ ค่ะเคี่ยวจนกระทั่งให้ถามว่าเคี่ยวนานไหมก็นานเหมือนกันเพื่อให้พวกเครื่องสมุนไพรทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันมีกลิ่นมีรสลงไปในน้ำซุป
ครับ ครับ
นะคะจากนั้นปรุงรสค่ะ
ครับ
ปรุงรสด้วยความเค็มเนี่ยใช้น้ำปลากับเกลือ
ครับ
ความหวานใช้น้ำตาล3ชนิด
อืม
คือน้ำตาลกรวด
ครับ
น้ำตาลทราย
ครับ
และน้ำตาลอ้อยของพื้นบ้านจันทบุรีด้วย
อ้าวอ้อยอื่นก็ไม่ได้ด้วย
ค่ะ
ต้องอ้อยจันทร์
เขา ใช่ต้องอ้อยจันทร์
<chuckles>
เขาก็บอกว่าต้องไปน้ำอ้อยที่นี่เพราะว่ามันจะมีความหวานหอมอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนน้ำอ้อยทั่วๆไป
อืม คือเขาไม่ได้บอกว่ามันดีกว่าหรือด้อยกว่าใครเพียงแต่ว่ามันมีลักษณะพิเศษเฉพาะเพื่อการทำเมนูนี้เท่านั้น
ค่ะเขาบอกน้ำอ้อยที่นี่จะอร่อยแล้วก็จะหอม
อา ฮะ
แตกต่างจากที่อื่น
ครับ
คืออาจจะมีกลิ่นเฉพาะของพื้นที่อาจจะเป็นที่ดินที่ปลูกก็ได้นะคะทั้งหมดนี่แหละค่ะคือปรุงออกเป็นน้ำซุป
อืม ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าปรุงออกมาได้น้ำซุปนี้คือในเวลาที่ถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรา ใช้น้ำซุปนี้ในการไปใส่ไอ้ก๋วยเตี๋ยวใดๆก็ได้อย่างที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้อ๋อครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะทีนี้ตัวน้ำซุปตรงนี้ในปัจจุบันนี้
ครับ
มันจะมีทางจังหวัดจันทบุรีก็อยากจะมีการเผยแพร่
ครับ
เขาก็จะมีการทำเป็นผงน้ำซุปสำเร็จรูป
อ๋อคือเขาทำพวกนี้เสร็จแล้วแล้วเขาก็ไปทำให้มันแห้งกลายเป็นผง
บางอย่างที่สามารถทำได้อย่างเช่นเติมเร็วเติมอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะเป็นผงซุปหมูเรียงซึ่งเราสามารถซื้อมาเพื่อที่จะปรุงน้ำขาย
ครับ อืม
ได้นะคะแต่อาจจะต้องมีการปรุงบางอย่างเพิ่มเติมอย่างเช่น
อ๋อครับ
สับปะรด
ครับ
อย่างเช่น กระเทียมดองอันนี้อาจจะใส่แล้วก็ปรุงรสเอง
ครับ อืมอืมก็คือได้ของสำเร็จมาเนี่ยก็แต่ไม่ได้สำเร็จไปซะทุกอย่าง
ค่ะ
มาเพิ่มเติมคือครั้งเนี้ยเราอยากจะชวนทำขายก็จริงแต่ว่าอันดับแรกสุดเนี่ยต้องชวนไปทดลองทำความรู้จักกับมันก่อน
ค่ะ
ลองไปชิมก่อนนะครับที่อยากจะชวนทำขายก็เพราะว่ามันเป็นของประจำท้องที่แล้วคนจะไปจนถึงที่เพื่อไปรู้จักมันเนี่ย
ค่ะ รับประทานเมนูนี
อาจจะยากซะหน่อยหนึ่งถ้าเกิดว่าเรานำออกมาได้นะฮะแล้วก็ได้รสชาติที่เป็นที่ประทับใจเนี่ย
้ ค่ะ
เราเริ่มก่อนเราจะขายดีกว่าเลยนะอาจารย์
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็เลยฝากคุณผู้ฟังว่าไม่ต้องไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับลองไปชิมในท้องที่แล้วลองเอาตำรับเนี่ยลองทำดู
มาทดลอง
มันดู เหมือนกับว่ารายละเอียดเยอะมากแล้วก็มีขั้นตอนมีเวลาใช้เวลาเยอะมากเลยแต่ว่าถ้าเราพิถีพิถันและเราทดลองทำสิ่งที่ละเอียดละออขนาดนี้แล้วมีเรื่องราวบอกกับลูกค้าเราเนี่ยนะครับผมเชื่อได้เลยว่าจะเป็นที่สนใจ
ค่ะ
และก็น่าจะขายดีมากๆด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับก๋วยเตี๋ยวเลียงไม่ว่าจะเป็นมีทางเลือกให้ลูกค้าไปเลยว่าคุณจะเลียงหมูคุณจะเลียงเนื้อจะเลียงทะเลจะเลียงอะไรก็ตามที
ใช่เลือกได้เลย
ทุกอย่าง คุณจะผักบุ้งคุณจะ
ถั่วงอก
ถั่วงอกได้หมดเลยคุณจะเส้นอะไรก็ได้เหมือนกันนะแต่
เกาเหลาก็ได้
น้ำซุปต้องเป็น
แบบนี้ค่ะ
น้ำซุปอันนี้นะครับ
ค่ะ
ทดลองใครที่ ชอบความท้าทายนะครับทดลองทำของยากนะลองดูแล้วก็ได้ผลอย่างไรอย่าลืมมาบอกกันบ้าง <laughs> วันนี้
ความอร่อยอยู่ตรงนี้ค่ะน้ำซุปเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ครับ พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับก๋วยเตี๋ยวเลียงหมดเวลาเท่านี้นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จาสุวรรณและผมโกมุทคงเทศพบกันใหม่เมนูหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ